สบายดีพี่น้อง อันนี้ก็คืออากาศยามเช้าเนาะอยู่ที่บ้านสะเมืองรองแขวงหลวงน้ำทาทุกคน นี่บรรยากาศทิวทัศน์ธรรมชาติน้ำก็งามเนาะตัวป่าก็หลายแม่นตัวเป็ดน้อยยาบยาบอยู่เนาะ นี่ก็บ้านเขาเนาะทุกคนเนาะ นี่ บรรยากาศแบบนี้ละทุกคน ยังเป็นทิวทัศน์ธรรมชาติบ้านเมืองตั้งเก่ามาได้เดิมเนาะทุกคนเนาะ มีตัวเป็ดตัวไก่ นี่เป็นแนวนี้เนาะ ไฟฟ้าบ่มีทุกคนเอ้ยทางรถกับทางน้อยๆแคบๆทางแดงกันด้านที่สุดเลย ไปมาหาสู่กันยากคันฝนตกแล้วแล้ว นอนตาก กล้ากลู่ยัดนี้แหละอำยอดะเมอะเบือนฮือ นี่นำกับความคักทุกคน มันจะเป็นน้ำห้วยเนาะ น้ำห้วยใหญ่ อ่า ผู้ใดได้ที่เคยอยู่เคยกินทิวทัศน์ธรรมชาติแบบนี้น่าจะคิดฮอดเนาะถ้าผู้ใดไปอยู่เมืองใหญ่ไฟแดงแสงสว่างบ้านกว้างเมืองใกล้เนาะก็คือจะคิดฮอดแบบทิวทัศน์ธรรมชาติแบบบ้านตัวเองดังเดิมแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ สำหรับบ่าวพรวิไลนี่ลืมบ่ได้แล้วเนาะทุกคน เอ้อันนี้ก็คือได้ไฟฟ้าน้ำตกเขาเจ้าเอิ้นเนาะทุกคนเนาะ ได้ไฟฟ้าน้ำตกอันนี้ งามงามงาม เป็น ผักผักเนาะ มีฮอตผักกูดมีฮอตบอนเนาะ ผักแบบนี้ นี่ ลงไป เอ้ยตัวป่าก็หลายเลยทุกคน เขาเจ้าก็ ใส่แห่เทมองเนาะได้ตัวปูตัวปลา งาม นี่ จังซี่ละ บ้านเกิดบ่าวพรวิไลแต่กี้ก็ สไตล์นี้เนาะทุกคนเนาะแบบเดียวนี้เลย คือกันเลย ไฟฟ้ากับบ่มีเนาะ ทางกับทางน้อยทางแดง อ่ะให้ทุกคนได้เห็นเนาะ คันว่าสิข้ามน้ำไปก็ได้นุ่งโซ่งขายาวมาทุกคน ยานมันสิเปียกเนาะ คันเส้นบ่าวพรวิไลจิเลาะทายให้ทุกคนได้เห็นภาพแบบจบๆงามๆทิวทัศน์ธรรมชาติคือบ้านเฮาเนาะเก่าแก่มาแต่เดิมพุ่นแหละ เน่ ไฟฟ้าน้ำตกบ่าวพรวิไลก็ใส่แนวนี้เด้อยู่บ้านนะทุกคน เอิมยังมาแต่แฮมอียัดลงกรุงเบย กรุงหนึ่ง คันเมื่อจะกุนคลิปกี้แล้วก็มันจิตึงงดรอดเมื่อกรุงมังเดฮือ เราเสมอได้ยัดนครหลวงเวียงจันทน์ยัดดะเมอก็แล้วแต่ ถ้าเมื่อกุนได้ภาพกี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอันนี้เอิม เนาะทุกคนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้ก่อนเนาะ ขอให้ทุกคนแบบอ่าผู้ใดที่เนาะยังคิดฮอดบ้านฮอดเมืองเก่าแก่มาดังเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไปให้บ่าวพรวิไลเป็นมิตรแห่งใจให้แน่เนาะทุกคนเนาะ อืมนะสำหรับคลิปนี้จบสำนี้ก่อนถ้ารับชมเบิ่งคลิปต่อไปเนาะจะให้ทุกคนได้เห็นเมิดทุกที่ทุกบอนทุกแห่งเนาะอ้าวขอขอบใจ ขอพเรียมเบิ่มยงมาเต็มอีก